อ่านะคะเรามาสรุปผลการเทรดในเดือนตุลาคมสำหรับ Sniper Trading ใน Time Frame ห้า นาที เราจะเริ่มเทรดกันนะคะตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเราสามารถเทรดนะคะได้ทุก Time Frame ได้ทุกช่วงเวลา ขอให้มันตรง Trade Setup นะคะ Trade Setup คือ สาม เขียว สาม แดง กรณี Buy ก็คือ สาม เขียว หนึ่ง เขียว สอง เขียว สาม เขียวนะคะก็ต้องมี สาม เขียว sell ก็ต้องมี สาม แดงนะคะอ่ะทีนี้เราจะเริ่มกันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป เพราะเราเคยคุยกันแล้วเนาะเรื่องของคอนเซปต์อ่าเราเลิกงานนะคะส่วนใหญ่ก็จะเลิกงานนะคะหลัง สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป สิบแปดนาฬิกาก็ถึงบ้านละนะคะก็เริ่มเทรดกันนะคะดังนั้นเราจึงจะ set up นะคะเป็น สิบแปดนาฬิกาถ้าใครว่างช่วงเช้าคุณก็เทรดช่วงเช้า ช่วงบ่ายคุณก็เทรดช่วงบ่าย ขอให้มันตรง trade setup ก็เข้าก็เข้าออเดอร์ได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งเราจะไล่ไปทีละวันนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนน่ะที่ใช้ระบบเอาไปเช็คดูว่าเอ๊ะเราเข้าตรงไหมวันที่หนึ่งเนี่ยเข้าไหมตรงนี้ เข้าแล้วมันผิดไม่เป็นไรมันผิดตามระบบอ่ะถ้าคุณเข้าแล้วผิดแสดงว่าคุณทำถูกแล้วเพราะมันผิดตามระบบนะคะอ่ะมาดูต่อจุดที่สองตรงนี้ตรงนี้เข้าไหมคะไม่เข้าเพราะว่าแท่งเทียนแท่งนี้นะคะมีความยาวเท่าไหร่คะยี่สิบสองดอลลาร์นะคะมันมันเยอะเกินไปเราตั้ง เอส แอล แค่หกร้อยแท่งนี้มันมีขนาดยี่สิบสองดอลลาร์ถ้าเราเข้าตรงนี้มันจะสิบ สิบกว่าดอลลาร์มันเยอะไปนะคะอ่ะมาดูอันนี้อันนี้ตรง trade setup ไหมคะตรงแต่คุณดูเวลาด้านล่างตีหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ควรเทรดละนะคะเราควรจะพักผ่อนนะคะเราเราเลิกเทรดเราไม่เทรดตั้งแต่เที่ยงคืนนะเนาะพักผ่อนนะคะถ้าใครจะเทรดก็เทรดอ่ะทีนี้อันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาอ่ะเข้าที่ตรงนี้นะใช่ไหมมันตรง trade setup เอ้ามันผิดไม่เป็นไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะมันเปลี่ยนเทรนเนาะการที่เราเทรดในลักษณะของตลาดเป็นเทรนเนี่ยจุดที่มันจะ loss ก็คือจังหวะที่มัน sideway กับเปลี่ยนเทรนแต่เมื่อใดก็ตามที่มัน run trend น่ะมันจะโอเคอ่ะมาดูอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยเราก็เข้าตามเดิมนะคะสามแดงสามเขียว ที พี ไม้ที่หนึ่งนะคะจุดเข้าออเดอร์ก็เหมือนเดิมนะเหมือนทุกครั้งแหละนะคะอันนี้ ที พี ไม้ที่หนึ่งถ้ามีไม้เดียวก็ให้จบตรงนี้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองนะคะคุณก็แบ่ง ที พี นะคะเนี่ยมันสามารถทำได้ถึง สี่พัน จุด สามพัน จุด สี่พัน จุดได้หมดนะคะให้แบ่ง ที พี อืมอันนี้เข้าได้ไหมคะเข้าได้นะคะดูเวลาซี่ด้านล่าง แปดนาฬิกาห้านาทีช่วงเช้าใครว่างช่วงเช้าคุณก็เข้าได้มันตรง trade setup อะแต่ถ้าใครที่แบบช่วงเช้าไม่ว่างวิแปดนาฬิกาฉันอยู่ที่ทำงานฉันเทรดไม่ได้กลับมาที่บ้าน สิบแปดนาฬิกาค่อยว่ากัน อืม อันนี้เวลาเท่าไหร่คะ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเทรดได้ไหม เทรดได้สินะคะ ถ้าเราว่างอ่ะ แต่ถ้าเราไม่ว่างก็กลับมา สิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อันนี้ สิบแปดนาฬิกา ช่วงเช้ามันเป็นเทรนด์นะคะ ช่วงเย็นมาอาจจะไม่ไม่มีจังหวะ หรือมันอาจจะ loss ไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ตามนั้นนะคะ อ่ะ มาดูวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ด สิบแปดนาฬิกานะคะ อืม อันนี้นะคะ เราเข้าที่ตรงนี้มันผิดเนาะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ ไม่เป็นไร ผิดก็ว่ากันไปตามผิด ทีนี้จังหวะนี้เนี่ยนะคะ ถ้าใครที่ไม่เอาโครงสร้างราคาเข้ามาเกี่ยว คุณสามารถออกออเดอร์ buy ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าอะไรคะ ข้างล่างสีเขียว ข้างบนสีเขียว เทรนสีเขียว คุณออกออเดอร์ buy ตรงนี้ไปเลย เอส แอล หกร้อย ที พี หนึ่งพันสองร้อย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ออกได้เลย แต่ถ้าใครที่เอาโครงสร้างราคาเข้ามาเกี่ยว ออเดอร์นี้ออก ออก ออกได้ทันทีไหมคะ ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะ เดิมราคามันอยู่ที่ตรงนี้เนาะ แล้วทีนี้มันกดต่ำลงอะ การที่นะคะมันจะขึ้นน่ะ มันจะต้องราคาตรงนี้ค่ะ จะต้องเบรกโครงสร้างเดิมนะคะ แล้วอาจจะลงมา retest แล้วก็ออกออเดอร์ buy ตามไปแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ชำนาญไม้นี้ไม่ต้องออก เพราะไม้นี้วันที่แปดใช่ไหมนะคะ ไม้นี้วันที่แปดเนี่ยลุงไม่ได้เอามาเข้าในนี้เนาะนะคะ อ่ะ ไม้ที่แปดมัน win สอง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ อ่ะ วันที่เจ็ด โทษทีนะคะ วันที่เจ็ดนะคะ อันนี้มันข้ามวันมาเป็นวันที่แปดนะคะ เราไม่เอาเนาะ ดังนั้นวันที่แปดจริงๆเนี่ยของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีที่ตรงนี้ นี่ ข้างล่างเป็นวันที่ วันที่แปด สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป สองออเดอร์ที่ถูกอะมันคือตรงนี้นะคะ แล้วก็อันที่ผิดอันนี้ล่ะ อันที่ผิดอันนี้ล่ะ อันที่ผิดอันนี้มันเป็นวันที่เจ็ด ดูวันที่ด้านล่างนะคะ แต่จังหวะนี้เราไม่เข้า ถ้าใครเข้าอ่ะ จะต้องให้ให้มันมา retest เนาะ ขึ้นไปลงมา retest แล้วก็เทียบจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ อ่ะ เข้าได้ กรณีใครที่ยังไม่ชำนาญในการทดสอบการ retest อะไรพวกนี้ก็ยังไม่ต้องใช้นะคะ ใช้ปกติของเรา ดังนั้นวันที่เจ็ดเราจะ loss ไป วันที่แปดเราจะถูกสอง ถูกสองคือตรงไหน คือตรงนี้ อืม ตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อซี่ มาดูต่อ อ่า มาดูต่อวันที่เก้า เหมือนเดิม สามแดงสามเขียวเหมือนเดิม อืม อ่ะ เข้าตรงนี้ แท่งเทียนสีเขียวนะคะ เส้นสีเขียว ข้างล่างเขียว เออก็เข้าสามแดงสามเขียว ต่อนะคะ มาต่อสิ อ่ะอันนี้ผิดอ่ะผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะอืมนะคะผิดก็ว่ากันไปตามผิดอ่ะอันนี้เหมือนเดิม ถ้าใครที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของโครงสร้างราคา อันนี้ตรง trade setup ไหมคะ ตรงเข้าได้ไหมเข้าได้เลย แต่ถ้าใครที่สนใจในเรื่องของโครงสร้างราคาเนี่ยจุดเข้าเดิมมันอยู่ที่ตรงนี้เนาะจุดเข้าใหม่มันอยู่ที่ตรงนี้มันทำไมคะมันต่ำลง นะคะมันต่ำลงดังนั้นเนี่ยนะคะเราอาจจะยังไม่เข้าจนกว่ามันจะทำไมคะลงมา retest ตัวเดิมเนี่ยนะคะแล้วมันทำไมคะ ดีดกลับขึ้นไปเราจะ buy ที่ตรงนี้ก็ได้หรือเราจะ buy ตรงที่มันลงมา retest เนี่ยนะคะลงมา retest แท่งเดิมเนี่ยนะคะแล้วมันไม่หลุดเนี่ย นะคะการลงมา retest คืออะไรก็คือแท่งสีแดงเนี่ยเห็นไหมปกติแล้วเวลาเราจะ buy มันเป็นแท่งเขียว มันลงมาหนึ่งแท่งเพื่อมา retest แท่งเดิมตรงนี้แต่มันไม่หลุดมันมี rebuy กลับมันมี rebound กลับขึ้นไปออก order buy ที่ตรงนี้ จุดที่หนึ่งจุดที่สองก็คือมันเบรกตรงนี้ก็ออกตรงนี้ได้ นะคะถ้าคนที่มีความชำนาญแต่ถ้าคนที่ไม่มีความชำนาญไม้นี้อาจจะไม่ต้องออก นะคะไม้นี้อาจจะไม่ต้องออกหรือใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องของโครงสร้างราคาออกได้ไหมออกได้ก็คือ หนึ่งมีแท่งเทียน ที่อยู่บนเส้นสีเขียว สองมีข้างล่างเขียวสามเขียวก็เข้า order buy ได้ถ้าใครที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของอ่อ โครงสร้างราคานะคะแล้วเข้าทีหนึ่งอ่ะมันนู่นอ่ะ สามพัน จุดนู่นอ่ะดูดิ นะคะ สามพัน จุด สี่พัน จุด เจ็ดพัน จุด คือจุดเข้า sniper เป็นจุดเข้าที่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยทนถือได้ก็ต้องทนเนาะ อ่ะนะคะ อันนี้เหมือนกันสามแดงสามเขียวเห็นไหม สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีอ่ะอันนี้เข้าที่ตรงนี้นี่ ก็ถ้ามีถ้ามีไม้เดียวก็ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เอส แอล หกร้อยจุด ที พี หนึ่งพันสองร้อย ถ้ามีหลายไม้จะได้เปรียบนะแบ่ง ที พี ไปเนี่ยเห็นไหม อันนี้ได้เท่าไหร่ สี่พัน สามพัน จุดนะ ทีนี้ช่วงเช้าเข้าได้ไหมคะ แปดนาฬิกานะคะดูซิแปดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาเข้าได้นะคะช่วงเช้าก็ run trend ได้ นะคะอันนี้เข้าได้ไหมคะเข้าได้เวลาตีสองนี่น่าจะต้องมีข่าวนะคะตลาดเป็นเทรนด์นะสั่งแบบนี้มีข่าวแน่นอนตีสอง นะคะแต่ว่า เออถ้าใครไม่นอนก็เทรดแต่ถ้าใครนอนก็ไม่เอาละนะคะดึกละ อ่ะมาดูต่อซิวันไหนเอ่ยอ่ะวันนี้วันที่อะไรคะสิบห้าตุลาเห็นไหม สามแดงสามเขียวตรงนี้เข้าตรงนี้ หนึ่งทำไมคะแท่งเทียนสีเขียวเส้นสีเขียวแล้วก็ข้างล่างเขียว อันนี้เข้าได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะ ราคาของแท่งเทียนอยู่ด้านล่างอ่ะมันต้องยืนให้ได้บนแท่งเขียวบนเส้นเขียว นะคะมันต้องยืนให้ได้เนาะ อ่ะอันนี้ผิดอ่าผิดเพราะอะไรคะโดน เอส แอล เราเข้าที่ไหนเราเข้าที่ตรงนี้อ่ะ ทีนี้ตรงนี้โดน เอส แอล ก่อนปึ้งนะคะแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะคะไม้นี้ต้องเจ็บใจแน่ๆ <laughs> เชื่อเถอะว่าไม้นี้ต้องกรี๊ดนะคะถ้าไม่โดน เอส แอล ตรงนี้ก็คือยาวเลย นะคะ เราสามารถตั้ง เอส แอล ได้หลายแบบเนาะ fix หกร้อยจุดก็ได้ แท่งเทียนก่อนหน้าก็ได้ แล้วแต่เรารับความเสี่ยงได้อย่างไรก็ตั้งแบบนั้นนะคะ ตั้งตามความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะ อ่ะ มาดูต่อกรณีนี้เราจะ fix ระยะ เอส แอล เฉยๆนะคะ ก็คือให้มันคำนวณง่ายๆเนาะ ตามสถิตินะคะ อ่ะ มาดูตรงนี้สามแดงสามเขียวเห็นไหม เส้นสีเขียว แท่งเทียนสีเขียว ข้างล่างเขียว เข้าออเดอร์ได้เลย ไม้แรกเท่าไหร่คะ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ อ่ะ สังเกตอันนี้ดีๆ อันเนี้ยนะคะ ถ้าเราเข้าหกร้อยจุด มันไม่คลุม อ่ะ สังเกตแท่งนี้ดีๆนะ ถ้าเราเข้าหกร้อยจุดเห็นไหม มันไม่คลุมแท่งนี้ เห็นไหม เห็นไส้ไหมคะ เดี๋ยวให้ดู มันไม่คลุมไส้แท่งนี้ เห็นไหม ดังนั้นเราดึงมาให้มันคลุมไส้ดูซิ อ๋อ มันหกร้อยกว่าจุด ไม่ถึงเจ็ดร้อย เรารับความเสี่ยงได้ไหม ถ้าสมมุติว่าพอร์ตเราเนี่ย รับความเสี่ยงได้ ไม่ ไม่ถึงหกร้อยจุด อันนี้ก็ไม่ต้องเข้า ถ้าเข้าไปมันก็ ตื่นเต้น เราก็พอจะแตก เพราะมันรับความเสี่ยงไม่ได้ไง ดังนั้นเนี่ย ดูพอร์ตตัวเองดีๆว่าแต่ละไม้แต่ละออเดอร์เนี่ยรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ พอเข้าออเดอร์แล้ว Sniper Trading มันเป็นจุดเข้าที่ดีใช่ไหม เวลาคุณเข้าได้แล้วพยายามถือ หนึ่งออเดอร์ สอง หนึ่งออเดอร์ก็คือ อาร์ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อหกนะคะ จุดเข้ามันดีนะคะ แล้วก็ถือให้ยาว นะคะ มาดูต่อวันที่สิบเจ็ด มาดูต่อซิ อ่ะ วันที่สิบเจ็ดทำไมต้องติดเครื่องหมายธงขาวไว้นะคะ เวลาเราจะเข้าเทรดอะระยะ เอส แอล ของเราอะ หกร้อยจุดใช่ปะ มันจะต้องคลุม แท่งเทียนแท่งนี้ แต่อันนี้มันไม่คลุมเห็นไหม ดังนั้นเราต้องพิจารณาแล้วว่าเราจะเข้าหรือไม่เข้า ถ้าเราไม่เข้าตรงนี้เราก็ไม่ต้องเข้า เรายกธงขาวไปเลยจุดนี้เราจะไม่เข้าเทรด ในขณะเดียวกันอันเนี้ยระยะ เอส แอล หกร้อย มันก็ไม่คลุมแท่งนี้ แท่งนี้ตรง trade setup นะ ทีนี้ระยะ เอส แอล มันไม่คลุม ถ้าเราไม่เข้าที่ตรงนี้ อันนี้เราก็ไม่เข้า เราใช้เงื่อนไขเดียวกัน ถ้ามันไม่คลุมแท่งนี้เราจะไม่เข้า อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันไม่คลุมแท่งนี้เราจะไม่เข้า นะคะ แต่ถ้าใครที่จะเข้า ดังนั้นจุดนี้นะคะ ถ้าคุณเข้าที่ตรงนี้เนาะ ระยะ เอส แอล มันจะอยู่ที่ตรงไหนคะ แท่งปัจจุบันที่เราเข้าเลยนี่ หนึ่งพัน จุด คุณรับได้ไหม ถ้าคุณรับได้คุณออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ปะ ถ้าคุณ loss คุณจะเสีย สิบ ดอล ลบ สิบ ดอลลาร์ นะคะ แต่ถ้าแท่งนี้นะคะ คุณเข้าตรงนี้ระยะ เอส แอล ของคุณจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ดอลลาร์ นะคะ แล้วก็ อาร์ อาร์ เราเท่าไหร่คะ หนึ่งต่อเท่าไหร่คะ หนึ่งต่อสอง ดังนั้นไม้นี้จะได้อยู่ สี่สิบหก ดอล นะคะ ไม้นี้บวก สี่สิบหก ดอล อ่ะ อันนี้ลบสิบ อันนี้ สี่สิบหก นะคะ ดังนั้นถ้าจุดนี้เราเข้า จุดนี้เราก็ต้องเข้า ถ้าจุดนี้เราไม่เข้า จุดนี้เราก็ไม่ต้องเข้า เราจะมาเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ว่าเอ้ยนี่ฉันจะเข้า อันนี้ฉันไม่เข้า มันเงื่อนไขเดียวกัน ถ้าเข้าตรงนี้ก็ต้องเข้าตรงนี้ ถ้าตรงนี้ไม่ได้เข้าก็ไม่ต้องเข้าตรงนี้ นะคะ ถ้าคุณจะเข้าทุกทุกครั้งที่มันตรง trade setup แต่ไอ้แท่งเทียนอ่ะมันมีระยะ เอส แอล สอง สองพันจุด สามพันจุด คุณไม่แคร์อ่ะคุณเข้าได้ การที่เราจะไม่แคร์สิ่งใดนั่นหมายความว่าใจกับพอร์ตต้องเท่ากันนะ ไม่ใช่ว่าเออใจเรารับความเสี่ยงได้แต่พอร์ตเราทนไม่ไหวอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปเข้าใน ห้า นาที ย่อยไปเข้าเทรดใน time frame อ่ะย่อยไปเข้าเทรดใน time frame หนึ่ง นาที อันนี้ time frame ห้า นาที แท่งเทียนแท่งนี้มีขนาด สองพัน จุดอะ คิดดูดิ ยี่สิบสอง ดอลลาร์ คิดดูดิ เออ คือ คือ volume มันเยอะ ดังนั้นไปเข้าใน หนึ่ง นาทีก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ อันนี้ลุงไม่เข้านะ ลุงไม่เข้าทั้งสองนะ เพราะมันเกินความเสี่ยงที่รับได้ อ่ะ มาดูต่อซิ อันนี้ก็เหมือนกัน อันที่ยกธงขาวเนี่ยก็คือระยะ เอส แอล อ่ะ มันเกินความเสี่ยงที่รับได้หมดเลย แต่ถ้าเรารับความเสี่ยงได้เยอะใช่ไหมเนี่ย อันนี้แปดร้อยจุด อ่า เท่าไหร่ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ ได้หมดเลย เห็นไหม จุดเข้า Sniper Trading เนี่ย ไม่ ไม่ธรรมดานะ นะ แต่ว่า เออ ถ้าเข้าแล้วทนถือนิดนึงนะคะ ทนถือนิดนึง อันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะ นี่ก็ถูกนะคะ แต่เป็นเวลาเท่าไหร่คะ อันนี้ตรง trade setup ฝั่ง sell เนี่ย นะคะ เนี่ย เส้นสีแดง แท่งเทียนสีแดง ข้างล่างแดงเข้าได้ไหม เข้าได้ แต่มันเวลาเท่าไหร่ สิบสี่นาฬิกา คุณว่างปะล่ะ คุณว่างก็เข้าได้ คุณไม่ว่างก็ไม่ต้องเข้านะคะ นะคะ อันที่ยกธงขาวนะคะ อ่ะ อันที่ยกธงขาวเนี่ยนะคะ คือราคามันไม่คลุม ถ้าเราเข้าที่ตรงนี้ใช่ปะ อ่ะ เราก็ต้อง เอส แอล หนึ่งพัน จุด อ่ะ คุณรับได้ไหมล่ะ ถ้าคุณรับได้คุณเข้าได้ นะคะ ถ้าคุณรับไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า อันนี้เข้าได้ไหมคะ เข้าได้เพราะว่าอะไรคะ หกร้อย จุดมันคลุมไง เราจะเข้าที่แท่งนี้อะค่ะ ราคานี้มันปิดต่ำกว่าเส้นสีแดงเนาะ เราจะเข้าที่แท่งนี้ นะคะ หรือใครจะเข้าที่แท่งนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องไปย่อยเข้าในหนึ่งนาที เพราะอันนี้ห้านาทีแล้วไง นะคะ ดังนั้นเนี่ยดูดีๆนะนะคะ เรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะคะ ตั้ง เอส แอล เท่านั้นตามความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะ time frame ห้านาทีนะปัจจุบันใน volume มันเยอะ หกร้อย จุดแทบไม่พอนะคะ ก็ถ้าได้ก็แบ่งไม้ ที พี เอาเนี่ย มันได้ถึงกี่เท่า เนี่ยมันได้ถึงเก้าเท่า เห็นไหม เราเข้าตรงนี้ใช่ปะ เข้าตรงนี้นะ อ่ะ ก็ลากมาปึ๊บ เนี่ย เราก็แบ่งไม้ ที พี หนึ่งเท่า อ่ะ หนึ่งเท่าไม่เอา สองเท่า สามเท่า สี่เท่า ห้าเท่า หกเท่า อันนี้คือเท่าไหร่คะ เก้าเท่า หรือเราจะออกตอนไหน ตอนมันเป็นแท่งเขียวอะ ตรงนี้ หรือตอนที่มันตัดขึ้นอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เป็นดีไซน์เอานะคะ แต่อย่างน้อยต้องได้เท่าไหร่คะสองเท่านะคะต้องได้สองเท่า อันนี้เข้าได้ไหมคะเนี่ย เข้าได้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้เข้าได้ไหม เข้าได้สิเขียวเขียวแล้วก็เขียว มาดูต่อซิอันนี้กี่กี่นาฬิกาเนี่ย แปดนาฬิกาสิบนาทีเข้าได้ไหมเข้าได้สินะคะ เนี่ยวิ่งยาวมาเลยนะคะเข้าได้ไหมอันนี้เข้าได้ไหมคะเข้าได้สินะคะสิบหกนาฬิกาอ้าวยกธงขาวเลยเพราะว่าหกร้อยจุดมันไม่คุ้มถ้าจะให้คลุมเนี่ยมันต้องเนี่ยพันกว่าจุดทีนี้ นะคะ ช่วงเช้ามันเป็นเทรนนะช่วงเย็นมันก็จะ sideway หน่อยนะคะ อันนี้เข้าได้ไหมคะ เข้าได้แต่มันเที่ยงคืนละนะคะดังนั้นเนี่ย manage ดีๆเนาะอันนี้เข้าได้ไหมคะเนี่ย แท่งนี้เข้าได้แท่งนี้ยังไม่ได้เพราะมันเป็นสีเขียวอยู่แท่งนี้เทรนเป็นสีแดง อันนี้เท่าไหร่คะเป็นสีแดงข้างล่างก็แดงสามแดงเข้าได้ไหมเข้าได้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาคุณว่างช่วงไหนคุณเข้าได้ช่วงนั้นแต่ถ้าคุณว่างแค่ สิบหกนาฬิกา เอ้ยคุณว่างแค่ สิบแปดนาฬิกามันก็จะเข้าได้เท่านี้นะคะตามที่ลุงอธิบายให้ฟังนะคะ นอกจากนั้นเข้าไม่ได้เพราะตอนเย็นอะ volume มันค่อนข้างเยอะนะถ้าเราตั้ง เอส แอล หกร้อยจุดเราแทบจะไม่พอเพราะ volume มันเยอะ นะคะอันเนี้ย อันนี้เข้าได้ไหมนะคะ อันนี้เข้าได้ไหมคะ มันเวลาเท่าไหร่อ่ะมันเที่ยงคืนเราไม่เข้านะคะที่ลุงใส่หมายไว้เนี่ยมันคือเที่ยงคืนแล้วไม่เข้าแล้วนะคะก็มาดูต่อซิอ่ะอันนี้เรายกธงขาวนะวันที่ยี่สิบแปดวันที่อัดวิดีโอปัจจุบันเนี่ยเรายกธงขาวเพราะว่าทำไมระยะ เอส แอล มันเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน จุดเรารับได้แค่หกร้อยเราก็เลยไม่เข้าถ้าเราเข้าตรงนี้ครั้งถัดไประยะ เอส แอล เท่าไหร่ สองพัน จุดเราก็ต้องเข้า หนึ่งพันห้าร้อย จุดเราก็ต้องเข้าเราต้องใช้คอนเซ็ปต์เดียวกันนะ เออแต่ว่าอันนี้ลุงไม่เข้าลุงก็จะเข้าเฉพาะหกร้อยจุดแค่นั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยสรุปนะคือเดือนนี้นะคะมีจังหวะที่เราสามารถเทรดได้แค่สิบสามออเดอร์ สิบสามออเดอร์นั้นผิดไปเท่าไหร่คะห้าถูกแปดนะคะเราใช้ costing อยู่ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะคะเราจะออกต้นทุนนะคะแค่ห้าสิบดอลลาร์ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีทุน หนึ่งพัน เราหารยี่สิบครั้งเราผิดติดต่อกันยี่สิบครั้งพอร์ตเราจะแตกทันที นะคะมันต้องมันต้องผิดติดต่อกันยี่สิบครั้งนะพอร์ตถึงจะแตกนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราผิดถูกผิดถูกผิดถูกในลักษณะแบบนี้นะคะ มันแทบจะไม่มีปัญหาดังนั้นเราต้อง analyze ความเสี่ยงของเราให้ได้สมมติว่ามันผิดติดต่อกันสองครั้งเราโอเคไหมพันหนึ่งผิดติดต่อกันสองครั้ง ก็จะเหลือเก้าร้อยท่านโอเคไหมแล้วท่านไม่โอเคหยุดเทรดทันทีนะคะดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่มัน loss ติดต่อกันห้าครั้ง มันคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ท่านต้องหยุดเทรดนะนะคะถ้าท่านรับความเสี่ยงไม่ได้แต่ถ้าท่านรับความเสี่ยงได้ก็ปล่อยตามนั้นนะคะ อันนี้ดอดาวมันก็นะคะขาดทุนสะสมมันก็แค่แค่สองนะคะหนึ่ง สองได้คืนได้คืนอันนี้ loss อันนี้ได้คืนได้คืนได้คืนอันนี้ loss อันนี้ได้คืนได้คืนอันนี้ loss อันนี้ได้คืนได้คืน นะคะดังนั้นดาวดาวมันไม่ถึงห้าการผิดติดต่อกันสะสมเนี่ยไม่ถึงห้านะคะถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันเกินห้าต้องหยุดนะอ่ะเข้าใจตรงกันเนาะอัตรา win rate จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ profit หรือกำไรจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบดอลลาร์นะคะประมาณนั้นเนาะ ยี่สิบครั้งมาจากไหนคะ ใครที่มาฟังมายี่สิบครั้งมาจากไหนมาจากประวัติการเทรดนะคะไปดู Diary Trade ได้แอนแนบไฟล์ไว้ให้ละนะคะก็ไม่ให้มันเกินยี่สิบเนาะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ